อ่ะครับ อยู่กับ แซด ซี แปดห้าศูนย์ นะครับ Bren ตัวนี้มันมีปัญหาเรื่อง magazine นะครับ จริงๆแล้วแม่งมาจากโรงงานเลย ผมก็ทำการแก้ไขนิดหนึ่งและนะครับ ก็คือว่ามีมีการปรับแต่งตัว magazine นิดหน่อย ก็ดีขึ้นเยอะครับผม จากเดิมมันยิงได้ต้นๆนัดแล้วแม่งก็ไม่ออกเลย อ่ะ อ่ะ อันนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ทดสอบระบบอะไรต่างๆมากมาย แต่รู้แค่ว่ามันมียิงทีละนัด แล้วก็ safe นะครับ แล้วก็ยิงยิงรัว แล้วก็ยิงทีละนัด คือเวลาเราปรับไกลขึ้นไป มันก็จะเป็นเหมือนกันสองด้านนะครับ ตรงนี้นะครับ นะฮะ แต่ว่าตัวไกตัวเนี้ย อันนี้ต้องพูดกันตามตรง รู้สึกว่างานตัวแต้มสีมันยังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ แต่ตัวตัวงานนะดีนะ ตัวงานเนี่ยมีบางหลายส่วนเลยเป็นโลหะครับผม ยิงแล้วรู้สึกว่ามันทีเป็นโลหะเลย มันดังเป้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 งเลย รู้สึกเลยครับ แล้วก็แต่ว่าตัวไกตัวเนี้ย อ่า ผมว่าตัวซิกห้าห้าสองทำดีกว่านะครับ เพราะมันดังแบบกึกกึกเลย อันนี้มันไม่ มันต้องเลื่อนเบาๆครับ เลื่อนช้าถึงจะมาดัง เนี่ยกึกหนึ่ง ต้องควรใจเย็นเล่น <laughs> อ่าเดี๋ยวลองยิงทีละนัดดูนะครับ ตัวนี้ ยิงยังไงลูกจะออกนะ ดีขึ้นมากครับ บางทีไอ้รุ่นเดิมที่เรายังไม่ได้แก้แม็กกันยิงทีบางทีไม่ค่อยออก ดูจากระยะที่ยิงก็ถือว่าค่อนข้างไกลนะ มันมีแรงถีบนิดนึงนะครับ เป็น blowback นิดนึง คือจริงๆตรงนี้มันจะมีก้าน เนี่ยมันดีกลับ นะฮะ แต่ไม่แต่ไม่ไกลหรอก ดีไปนิดนึง รู้สึกมันกระชากถอยหลังนิดนึง ท่อยิงเป็นอลู แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเกลียว สิบสี่ มิลที่แบบว่าขายออกได้ คือเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะ ตัวเงินเงินเนี่ย แล้วก็สามารถใส่ปากกระบอกได้ ซึ่งตรงปลายมันนะ เนี่ยแขวงนิดนึงครับ ตรงนี้ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าทำดีๆนะ คือเอาอะไรขอบไปยัดนิดนึงเนี่ยทำให้มันแบบ หรือไม่ก็ฮอปสิบเอ็ดมิลใส่ แล้วก็ เข้าให้มันพอดีเนี่ย มันมีความเป็นไปได้ที่มันจะเจ๋งนะครับ แล้วก็ปากกระบอก นะ ถือว่าค่อนข้างสวย หันท้ายพับได้ ครับผม ตัวนี้ แต่ว่าตัวพับก็จะเห็นสายไฟนิดหน่อย เวลาเราดันกลับเนี่ย ต้องระวัง ระวังมันทับสายไฟนะ เนี่ย เราดันกลับนะ ประมาณนี้นะครับ ลองยิงรัวดู หมด จึก เลื่อนมาหนึ่ง เลื่อนมาหนึ่ง ผมจะลองดูยิงดูว่ามันหมดแม็กไหมนะ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่แก้นะครับ ตัวที่เหลือยังไม่แก้ <laughs> อ่า อันนี้อาจจะหมดแม็กแล้วนะครับ เดี๋ยวลอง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 ถอดแม็กมาดูนิดนึง แล้วก็ ปิดหัวแล้วลองเขย่าดู เนี่ยก็คือว่าแสดงว่ามันยิงหมดแม็กได้ ไอ้เมื่อกี้ที่หล่นออกมานี่คือ คือว่าเวลาแม็กมันปั่นขึ้นมาใช่ไหมครับ เวลาแม็กมันปั่นขึ้นมาลูกมันจะเรียงอยู่เนี้ยอยู่ มันก็มีสิทธิ์ที่มันจะหล่นแม็ก เพราะมันยิงไม่ออกแล้ว มันไม่มีลูกเข้าไปปั่นไง ทีนี้เวลากดแม็ก เวลากดออกก็กดกดแม็กเฉยๆ กดตรงนี้ปุ่มเนี้ยค้างแล้วก็เท คือลูกมันจะอยู่ในชุดยิงตรงนี้ ก็ถือว่าตัวเนี้ย มาแก้ได้ค่อนข้างดีดีดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากครับ ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเดี๋ยวผมจะรีวิวเปรียบเทียบไปดูตอนรุ่นที่ไม่แก้กับรุ่นที่แก้แล้วสำหรับตัว magazine นะแก้เฉพาะ magazine นะ ตัวปืนไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่การดีไซน์ magazine การที่ลูกมันลงไปแล้วก็ปั่นขึ้นมาเนี่ยมันมันชันไม่พอเราต้องเพิ่มความชันให้มันนะครับซึ่งซึ่งตัวเนี้ย ไม่สามารถใช้ลูกขนาดเล็กได้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่สามารถใช้ลูกขนาดเล็กได้ ผมลองแล้ว มันต้องใช้ลูกที่เป็น เอ เค เอ เจ็ดจุดสาม มิลขึ้นไป เจ็ดจุดสี่ ลูก เอส ดี ที อะไรพวกเนี้ยใช้ได้ หรือว่าลูกเจลธรรมดาที่เป็นลูกใหญ่ๆ แต่ก็ต้องระวังแตกด้วยนะครับตรงนั้น อ่าเราก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ เป็นรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวเต็มกันอีกครั้งหนึ่งว่าเพิ่งจะแก้ได้ โอ้รู้สึกดีมากๆเลย <laughs> นะฮะสวัสดีครับ